สวัสดีครับ คลิปเลาะกรุงเทพโซนสายไหม ถนนเพิ่มสินนะครับ ก็จะเริ่มสตาร์ทตั้งแต่นู่นเลยนะครับ สุขาภิบาล5อเงินเพิ่มสิน สุขาภิบาล 5 ช่วง ขวามือเนี่ยก็จะไปจตุโชตินะครับ แต่ว่าไม่ได้เข้านะครับวันนี้เนี่ยผ่านมาเรียบร้อยที่เข้าไปถนนจตุโชติก็ตรงมาในแนวถนนสุขาภิบาล 5 มาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเพิ่มสินนะครับ จะไปดู ว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้คลิปนี้โซนนี้นะครับ ที่ทำคลิปไม่เกี่ยวไม่ใช่แหล่งเศรษฐกิจนะครับ แต่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยนะครับ เป็นแหล่งที่ มีหมู่บ้านจัดสรร ค่อนข้างที่จะเยอะที่สุดนะครับ หนาแน่นที่สุดเลยนะครับ แถวๆนี้ จะไม่มีในส่วนที่ว่าจะเป็น ธุรกิจหรือกิจการการค้าเนี่ยจะ ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เนี่ยก็มีป้ายบอกแล้วนะครับ ว่าจะเลี้ยวไปทางด้าน ซ้ายมือถนนเพิ่มสินซึ่งเป็นถนนที่ค่อนข้างที่จะอย่างที่เคยบอกนะครับว่า หมู่บ้านจัดสรรเยอะที่สุดนะครับ ในตรงนี้มีตลอดเลยนะครับ นะเลี้ยวซ้ายมาเป็นที่เรียบร้อยถ้าตรงไปก็นั่นแหละไปสายไหม ตลาดวงศกรนะครับ แต่ว่าแอดมินเลือกที่จะมาทางตรงนี้นะครับแต่ก่อนนี้ก็จะเป็นถนนแคบๆนะครับเส้นนี้นะฮะตรงนี้เห็นมีตึกบางตึกมันยังไม่เปิดกิจการอยู่ แต่ตึก ก็รอนะครับ มีใครสนใจจะมาทำธุรกิจแถวๆนี้ก็มา จับจองหรือว่าหา ทำเลนะครับน่าสนใจนะครับ เป็นทำเลที่อยู่อาศัยหมู่บ้านจัดสรร บ้านเดี่ยวคอนโดก็มีนะครับ บ้านเดี่ยวบ้านแฝด ทาวน์เฮาส์เนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้มีการขยายถนนนะครับเป็น4เลน ซึ่งก่อนหน้านี้ที่แอดมินเคยมานี่ก็จะเป็นแค่2เลนสวนทางนะครับ เหมือนทางเข้าเมื่อสักครู่ ครับ ถนนหนทางสะอาดสะอ้าน ถ้ามาอยู่แถวนี้นี่น่าอยู่เลยนะครับ เงียบดีนะครับ เพราะว่าเป็น แหล่งที่อยู่อาศัยอยู่แล้วนะครับ เป็นที่พักผ่อน สำหรับคนที่ทำงาน แล้วก็จะต้องมีรถด้วยนะครับแถวนี้เพราะว่ามันไม่ได้มีถนน มันไม่มีรถเมล์หรือว่าโดยสารประจำทาง แต่ ถึงมีก็ไม่เยอะนะครับ ไม่ได้วิ่งแบบเหมือนในกลางเมืองนะครับ ก็วิ่งมาเรื่อยๆดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศสะอาดสะอ้านรื่นรมน่าภิรมย์นะครับ ต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ยก็ถึงได้บอกนะครับว่าตรงนี้เนี่ยไม่ใช่แหล่ง จะเป็นแหล่งธุรกิจนะครับ เป็นแหล่งหมู่บ้านจัดสรรหรือว่าแหล่งที่อยู่อาศัยเต็มๆนะครับ ตรงนี้ ก็ ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็มีบ้างตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์แต่ก็น้อยนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะ เป็นหมู่บ้านกันนะครับเนี่ย มีตึกแถวบ้างประปรายแต่ก็ไม่ได้เยอะมาก ถนนเส้นนี้น่าจะเป็นว่ากันตรงๆก็คือตัดใหม่แหละนะครับแต่ก่อนนี้มันเป็นแค่ซอยเพิ่มสินนะครับแอดมาทัน ตรงนี้เนี่ยเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาเมื่อสักครู่นี้เห็นว่าเลี้ยวสุขขวาไปสายไหมก็ได้นะครับ ตรงนี้มีทาง ลัดไปก็จะมี ซอยวัดเกาะนะครับท้ายๆตรงนี้อันนี้อยู่ก็บนถนนเส้นนี้ แต่ว่าในแนวตรงนี้ก็คือ ใจใกล้จะเห็นจนชินตาก็คือ หมู่บ้านจัดสรรนะครับ โครงการใหญ่ๆหรูๆหราๆเนี่ยเต็ม ทั้งสองฝั่งข้างทางเลยนะครับ คอนโดก็มีนะครับ คอนโดเหมือนว่าชื่อไอ้ที่ว่าไปทุกทิศทุกทางนะลุมพินีเนี่ยก็จะมาเห็นแวบๆนะครับ ตรงนี้เขาก็คอยบริการนะครับ ทุกระดับประทับใจตรงนั้น ครับตรงนี้ก็ดูวิ่งมาบนถนนเพิ่มสินมาเรื่อยๆนะครับ โซนที่อยู่อาศัยนะครับน่าอยู่นะครับ ตรงนี้เงียบๆสะอาดสะอ้าน แบบชิลๆเลยนะครับ ตรงนี้ ก็ถ้าหากว่า ใครสนใจเนาะถ้าดูคลิปแล้วอยากจะมาดูในแถวนี้เนี่ยก็เห็นมีหมู่บ้านจัดสรรประกาศขายกัน ทั้งสองฝั่งข้างทางค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะเยอะเลยครับ แต่ในส่วนของตึกแถวอาคารพาณิชย์ก็ เบาบางนะครับ ตรงนี้ก็อย่างว่าแหละมันเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย เป็นโซนที่อยู่อาศัยนะครับ ครับสิ่งที่จะเห็นตามข้างทางก็จะเป็นป้ายหมู่บ้านซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับ ขึ้นโครงการค่อนข้างที่จะถี่และก็หนาแน่นเลยเนี่ยนี่ก็ ฝ่ายซ้ายมือเมื่อสักครู่นะครับพาก็เป็นโครงการหรูอีกโครงการหนึ่งนะครับเนี่ยต่อเนื่องด้วยตรงนี้ที่ สังกะสีเนี่ย ก็ เป็นโครงการนะครับหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านแมกไม้ คือถ้าจะมานับหมู่บ้านนี่นับไม่ถ้วนหรอกนะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่เคยเกริ่นนั่นแหละมันเป็นโซน ที่อยู่อาศัยนะครับ ฉะนั้นหมู่บ้านก็เลยหนาแน่นนะครับเนี่ยฮะ โครงการหรูเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ตรงนี้ ก็ติดกันเลยนะครับ โครงการหรูเนี่ยตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมู่บ้าน ทั้งบ้านเดียวนะครับ จะเยอะ ทาวน์เฮาส์ก็จะมีบ้างนะครับสำหรับแถวนี้นะครับ ก็ รองรับทุกนั่นแหละนะครับ หมายถึงว่ารองรับ ลูกค้าทุกกลุ่มเป้าหมายนะครับ ทาวน์เฮาส์คอนโดทาวน์เฮาส์บ้านแฝดบ้านเดี่ยวพวกนี้ มีครบหมดให้เลือกนะครับ ครับคลิปเลาะกรุงเทพโซนสายไหม สุขาภิบาล 5 อเงินเพิ่มสินต้องขอขอบคุณนะครับ เนี่ยเจออีกแล้วหนึ่งโครงการสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ